สบายดีสบายดีกันหมดทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องบอมน้องยูกับช่องน้องแฝดบอมยูเด้อ
สบายดีสบายดีกันหมดทุกคนเด้ อ มื้อนี้น้องบอมกับน้องยูเว้ยบ่แม่นมื้อนี้มื้อวานเนาะมื้อวานนี้น้องบอมน้องยูได้รับกล่องของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศไทยแล้วเนาะเมื่อวานนี้ก็ได้แกะไปที่เรียบร้อยแล้ว
แม่น แม่น
แล้วมื้อนี้เราก็อ่าจะขออ่าได้เออบ่
จัดจัดเป็นจัดเป็นถุงแบ่งปันสุข
ที่เมื่อวานนี้ได้แบ่งไปให้แล้ว แล้วมื้อนี้เราขอจัดแบ่งถุงปันสุขให้กับญาติของเราเนาะใกล้สิฮอดวันปีใหม่แล้วก็เลยว่าขอจัดอ่าแบ่งแบบนี้เนาะอืมมีหลายๆชนิดอยู่เลยเนาะปนกัน
แม่นแบบจัดเป็นถุงปันสุขให้ญาติๆแล้วก็มีทั้งหมดอยู่ถุงนี้ก็สิประมาณมีหยังได้อยู่เนาะอยู่ มีปองปลา มีมี่ มีขนม มีกาแฟ มีบางอย่างมีน้อยก็ใส่ไปหั้นเนาะ
<laughs> บางอย่างน้อย <laughs> ให้แนวละน้อยไปเนาะเพราะว่าญาติของเราหลาย
แม่น
แล้วเราก็สิเอาคันเออถุงปันสุกนี่ขนมมากกว่าค่ะขนม <laughs> ถุงปันสุกนี่ไปให้ญาติๆแล้วเราก็สิกลับมากินขนมที่เราบ่เคยกินมาก่อนเนาะ
แม่น
ให้พี่ๆได้ชิมนำกัน
มี มีหลายๆอย่างเนาะที่เราบ่เคยกิน ยกตัวอย่างโลชั่นเอย ครีม
<laughs> โลซันน้องบอม
ครีม <laughs> น้องยูบ่เคยน้องบอมซิม ติแต่บ่ซิม อ่านไปอ่านมา เอ้า โลชั่น เห็นมันเป็นกาแบบกาบักไม้คิดว่ามันเป็นขนมหั้นนะ
มาเฮาเดี๋ยวเราก็สิไปยายขนมปันสุกเนาะบ่แม่นว่า
ถุงปันสุข ถุงปันสุข
เออเอาเอาขนมก็ได้เอาถุงปันสุกก็ได้ <laughs> ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบใจอ้ายแจ็คเนาะที่ฝากเครื่องมาให้เราในมื้อนั้นเนาะขอขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อเดี๋ยวเราก็สิไปยายให้เพิ่นกันเนาะไป
ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบใจ <laughs> ขี้คร้านจีซุ่นแด่ <laughs> ไอ้ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะ
โอเคทุกคนเราก็มาฮอดแล้วเนาะถุงนี้เราจะให้ประตูเอี้ยเนาะทุกคนเฮือนประตูเอี้ยก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็จะให้อ่าแม่แอด
แม่แอด
ไป <coughs> ก็จะมาฮอดแต่ว่า
สมัคร สมัครลม สิเดละเพิ่น
น็อตเอาไปก็เด้อละ
บ่รู้ <laughs> เมื่อกี้เห็นนางอยู่นี่แวบๆอยู่
น็อต เออ <laughs> มาหาเอื้อยนี่มานึ่งไว้
พ่อไปคุยเดี๋ยวอยู่เทิงเฮือน
ประตู โอ้ดิอะ
นี่
เอ้ยเข้าค่ะ ถ้าหากว่า
เออเฮ้ยอีน็อต
เข้าใจเด้อ
ประตูเอี้ยไปสิเด้อละ
อือหือ
อ้าวบ่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกแต่เช้า
บ่ฮู้แหละบ่ฮู้
แม่แอดเอิ้นเด้อแม่แอดเอิ้นเด้อเอิ้นเวิกๆอยู่พุ่น
ยังเบิ่งห้องน้ำพุ
<laughs> ไปเอ็ดอยู่ห้องน้ำ
ประตูเอี้ยบ่อยู่ว่ะ
กันเครื่อง สู้ๆบ่บ่อยู่
บ่อยู่อ่าเราก็สิฝากให้น้องน็อตให้ประตูเอี้ยซะเนาะ
เมื่อกี้ได้ยินพูดแม่แม่แอดเอิ้นอันเดี๋ยวนี้แหละ
เออ
ถามแม่แอดมึงแม่
แม่แอดฮ้องหาวะบ่
นี่เนาะแม่ตู้เพิ่นก็ได้
ขนม
ขนมเหลือ
อันนี้เป็นขนมเป็นกาแฟอันนี้น่ะ
เหลืออันนี้
เอ่อลูกแม่อ้ำอันนี้น่ะ
ไม่อ่ำโอ้
โดย
ย
ขอบเจ้าลำลูลำล้านแด้แน่มาเอาประตูพี่แม่ลูกเอาประตูพี่แม่
ขอมาขอเจอในลูกหลานเด้ อถ้าแกมันเนื้อเนื้อกูเลย
มาประตูพี่
เออมาหักมาแพงมาจูเฮยอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
โดย
เย็นเนื้อเสียงเก่งเฮยไร
สาธุ
อะไรเป็นเจ้าเป็นนาย
โดย
นี่ได้มาเอาประตูพี่เอาประตูไอ้พร
ตาก็ไปเห็นหงอ่ะนี่เท่า
พ่อ อันนั้นน่ะ
นี่ประตูประตูเพิ่น
อันนาลูกอันนาแม่ไอ้นี่
สอง
อี
เพิ่นก็
เฒ่าเพิ่น
อันนั้น
สิประมาณนี้เนาะ
ตากกับพัดบอยู่เนาะ
อายุยืนขนาดนำกันขนาดได้เพิ่นน่ะ
แม่เลย แม่แม่มันแม่เลยทีนี้
<laughs> ลืมจังงั้น
จ้าลูกจ้าเขาเคยเขาเอามาเฮาเฮาพรเขาเอ
ลืม
เออว่าน้ำลูกน้ำล้านแด้
เอาให้เนอเช่น เฮ้ยดีมีแหงเออ
ยับเข้าไปพุ่นแม่
เออเจ็บ
อยู่ดีมีแฮงอยู่ว่าเจ้าน่ะบ่เป็นเด้อวะ
เจ็บเจ็บอะไรเจ็บขนาดเอวเนี่ยกูเจ็บก้อยกูเนี่ยกูจะไม่เอวก้อยเนี่ยจะลาโคยเอาล่ะ
เขาก็บ่ได้มาเบิ่งโดน
เอาอีกให้เจ็บอีก
เจ้าก็แม่เลยเขาแล้วกันนะว่าบ่มีเพื่ออยู่
อันนี้
ขอบใจน้ำลูก
ได้จ้าคนลูก
อันนี้
น้ำล้าน
หลานเลย
อันนี้ก็คือแม่แอดเนาะอันนี้
เลยแม่
โอ้ขอมาขอบเจอ
เนาะ
เอา
เว้ย
เออเอ้า
ขอบมกขอบใจนำเด้
อันนี้อันนี้ฝากคือประตูอันนั้นแด่คือประตูอันนั้นบ่อยู่
อ ตู้ตู้ตู้เด้อ
ประตูเอียะ
ดุเอียะ
ตู้อย่าอยู่ด้านนั้นลูกเอาไปให้เพิ่นแล้วให้เพิ่นพ่อเพิ่นให้ทู่เออขอบมกขอบใจนำลูกเด้อ
แม่นวะ เออ โดย อย่าไปให้ประตูเพิ่นก่อนเนาะ นี่เนาะ อ่าประตูหันเพิ่นก็บ่ได้อยู่ทางฝากนะเพิ่นอยู่ฝากนี่
ประตูอันนั้น
สิเด้อเพิ่น
ตามหาประตูอันนั้นอ่ะแล้วเพิ่นอยู่สิ
ตามหาประตูเอียะ อ้าวคือเพิ่นอยู่สิเด้อล่ะ เป็นก็ ไป
โอมเหือเพิ่นอยู่บ่
ย่างซอกไป
โอ้ยสงสัยเพิ่นบ่อยู่เฮือนแล้วบ่
ไปกลับคืน
ไปซื้ออันเด้อ ไปซื้ออัน
อ่ะฝากน้ำเพิ่นนี่นะเพราะว่าเพิ่นบ่เห็นเนาะ
เออ
เพิ่นสุกรอไปเฮ็ดเวียกแต่เช้าพุ่นละ
เอออันนี้เราอันเจ้าอันเจ้ามาหาเราบ่เห็นเนาะเราบ่เห็นเราฟ้าวันน้ำแม่นี่ก็ได้แม่เจ้าเขาเพิ่นเนาะ
เออเดี๋ยว
ขอบมกขอบใจนำลูกเด้อ
โดย
อันนี้มาจากอ่า เอฟ ซี แล้วก็ได้แบ่งเฮาก็ได้แบ่งเครื่องมาให้เพิ่นเนาะ ปันสุขกัน
ขอบมกขอบใจ
มาก่อนบัดนี้ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนแม่ตู้เราจะไปให้แม่ตู้และให้อ่าอาเนาะอาเป็นน้องสาวเนาะอ่าน้องเพยน้องไผ่
น้องไผพ่อ
อันนี้เพิ่นมากองมื้อนี้เพิ่นจะแปลกเพิ่นมากองกันอยู่เฮือนของแม่ตู้
น้อย <laughs> ว่าจะเห็นละมิดโลดเห็นน้องบอมน้องอยู่บ่ได้
โอ้แม่อันเดอติดฮอตนัวติดฮอตอันนี้พี่
จะเป็นแม่ลูกอ่อน
อ่ะ
สะอ่อนเอื้อยกับน้องกับซ้ำกัน
สาธุทุนะทุนะ
ทุกก้อนจึงเอา
ทุนะ
ทุแน่ทุแน่
ทุนะท
ทุทุโอ้ปากกระโม
ุ อ่ะ อ่ะเอาไปให้แม่น้อยเด้อไปให้แม่น้อยเด้อ ไปยังไปให้แม่น้อย
เจ้า ทุทุแน่
ทุทุก่อนทุก่อน
เออเจอกับเพื่อทุทุทุอยู่ตลอด
ทุก่อนทุก่อนทุเออเอาแบมือมา
พ่อ
ตีใส่เขาเออไปไปให้แม่น้อยแบบนี้นะ
ขอบใจแด้บัดนี้นะขอบใจแด้ทุทุทุ
อ่ะอันนี้ของแฟนต้าอันนี้นะ
อันนี้ของแฟนซ่า
ของแม่ตู้มันของแฟนต้าเด้อเพราะว่า
เออ
เอาไปตู้ไปให้แม่ตู้
ได้ได้อื้อ เกือบเห่าเสร็จแล้ว
เอาเกือบเกือบ ไปไปให้แม่น้อย
ไม่ตู้บ่อยู่เด้เออ
อือหือกี่ให้เออ
ไปไปเพื่อนน้อยไม่น้อย
ขอบใจเด้อ
คือ
ขอบใจเด้อ
คือมื้อนี้ไม่มื้อนี้ไม่มื้อนี้เอ้ย <laughs> แม่ตู้สิมาเนาะมื้อนี้แม่ตู้สิมาเฮาก็เลยว่า
ป้าผม
จะมาจัด
ขอบใจเด้อของขวัญ
จะมาจัดแจงเนาะ
ของขวัญปีใหม่ใกล้จะคริสต์มาสแล้วเนาะ
จะมาจัดแจงกสิเอ็ดขวัญให้แม่ตู้เออมันละของขวัญปีใหม่ให้
คริสต์มาสของขวัญปีใหม่
คริสต์มาสเนาะของขวัญปีใหม่เด้อนี่เด้อ
นี่นะแก้มตุ้ย
มา ทุแม่บอกทุแม่
ทุดูทุดู
มา เบิ่งเอา
ทุทุ
ทุดู
ทุดูทุ
ทุซะ
ทุซะทุ
ทุกคนจะเอาเครื่องในทุ
ทุทุพี่นะ
ทุ
ทุนะ
ทุพี่นะ
ทุพี่น่ะ
ปีหน้าอู้เล็บมือคือขาวแทนนะทุ
ทุ
ทุทุ
ป้านมคือเต็มหูหูไม่อยากเอานมมาเต็ม
กะละมัง
บ่มันเอ็นนี่ได้
ไม่อยากเอานมมาเต็มหู
กะละมัง
แต่แม่ก็มาเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นเนาะเฮาก็อยากน้อยก็สินำมาเลยเนาะทุกคนนี่โอเคมายายให้เพิ่น
กะละมัง อ่ะผมไหมยังมาอีกละ
สองถุงให้อากับให้แม่ตู้เนาะ
เนยโอ้ยยังสั่นเลย
หมุนไปเมื่อบัดนี้นะเอาเมื่อก่อน
ให้แล้วก็ยังเอามืออีก
น้องเอลเอล
เอามาให้ธงต่อไปเนาะ
น้องเอลเอลอยู่เฮือนบ่
เอวเอว
คุณ
เอวเอว
คุณนะ
คุณได้ว่าฮอดล่ะเอวเอว
นี่
ขอบใจเลยเด้
เปล่าแม่
ขอแม่แม่ขอบใจก่อนแม่เออ
เอ็ดสบายดีสนะ
สบายดีเด้
งามสบายดีไหมลูก
สบายดี สบายดีจังเลยสบายดี เอาก็นกกันเลย นกก็เอ้ยสบายดี
เอา
อ่ะ
นกก็แม่สบายดี
เออสไลลูกเออ
สบายดีเออบอ
ตาเดียวมึงขนมอีก
ซื้อ เอ้ยบอมสบาย
อ่ะ
เทซื้อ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 อันเดยวละก็ลืมซื้อเลยเออซื้อนุ่มนิ่มห้องแต่เอวเอวเพอเนาะ
นุ่มนิ่ม
ห้องแต่เอว
บอก
อันยังไปเลย
เออบอกเอออยู่สิละบอก
เอออยู่เร็วดิ
เออบอก เอาไปวัดเลย
เอาออกแถววะ
ไปนะ จ้าเอ๋ โอ้ย
อันนี้ก็คือเราก็มาให้เฮือนต่อไปแล้วเนาะ
เนาะทุกคนตอนนี้ก็เป็นโครงสุดท้ายเราจะมาให้น้องใต้กันเนาะนี่ก็จะประมาณนี้เราไปให้หมดทุกคนแล้วยังเหลือแต่น้องใต้เนาะอยู่ค้างเหือนเราก็มาให้น้องใต้ก็ถุงหนึง เฮ้ยเจ้าเลยก็ได้ <laughs> อะ
โอ้ขอบใจ
<laughs> ว้าว
อ้าว ย่ำมาแล้วบัดนี้นะ
ตายแล้วนะวันนี้ตัวมา เรื่องเรื่องตัวมาเยียบเอาขนมมาให้เยียบตัวมากับได้อบมาวันนี้
เจอเขาเจออะไร
โดย เนาะเนาะเนาะมาน้องใต้ก็มับหา แม่ทุกคน โดยไป
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาแล้วเนาะ
แม่น
ก่อนจะกลับมาได้ตลกมาก
ก่อน ก็ ก็ไปเหยียบไปเหยียบหมาน้องตายเกือบสลบเป็ดนะ <laughs> ไม่ได้เหยียบมาพอแต่ดาดนะ <laughs> ยัดคอเลย
มาวันนี้เราก็จะมาซีมขนมที่เราบ่ทันเคยกินเนาะ
แม่นบ่เคยเคย
บางอย่างก็สิเคยกินละแล้วก็บางอย่างก็หมดไปละ
แม่นเมื่อวานนี้บางอย่างก็หมดไปนะเพราะว่าบ่เคยเห็นจากเทื่อเขาก็เลยแกะซีมเบิ่งซีมไปซีมมาหมด
กล่องนี้นะน้องยู อยากเบิ่งกล่องนี้ว่าเป็นจั่งใด
คือก็อยากเบิ่งทุกคนจะสงสัยได้ไหมคะคือว่าสูงว่าต่ำเพราะน้องบอมน้องอยู่นางต่ำมันนางตั้งนางต่ำ <laughs> นางน้องบอมนางสูงน้องอยู่นางต่ำ โอ้ กระเดียวมันเป็นแก๊สมาซั่น
เป็นธงแบบนี้ออกมา
เออเป็นแบบนี้เออเป็นตาแซ่บ
มันเป็นเยลลี่เยลลี่
อยู่เนอนี่มีเด้อ มันได
มีอะไรเป็น้ได้เห็นว่าเอา ลองชิมอืมเป็นตาแซ่บอยู่
ซีมทงนี้มึง นะ
อืมยังว่าได้จิ้มว่าติ
อืมเป็นช็อกโกแลต เออเป็นช็อกโกแลตทางในมันเป็นช็อกโกแลต
เห็นปะ
ช็อกโกแลต
แกะออกมา
อืมอืมแซ่บเนาะ
อืม อืม
ทำโอ้อันน่ะ
อืมเฮ้ยมันโอ ปากมันโอแล้วเต็มปาก <laughs> เราก็ได้กินไปหมดแล้วเนาะ
ชิมจบก่อนนะ
<laughs> เราสิมาชิมขนมต่อไปนี่ อันนี้อันนี้บ่เคยกิน
อันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้ อันนี้อันนี้ก็บ่เคยกิน
เป็นอีหลี แซ่บบ่ ก็บ่ฮู้อีกเนาะว่าชื่ออันเดียวขนมอันนี้ <laughs> ชื่อธงขนมธงเปล่าเอ้ยขนมธงใส ขนมธงเปล่า ชิมแหน่ มันจะเป็นยังไงเป็นยังไงน้องบอม
อืมคือขนมเผ็ดนี่
เห็นบ่
อืม อืม คือบ่
จักนะคือขนมมักมัน
มักมันแต่ว่ากินมันคือขนมเผ็ด
จัก
อ้าวกินแล้วก็จักจักจักอยู่ แซ่บแซ่บขนมอันนี้นะ
อืมอันนี้ก็แซ่บ
มันเนาะ
อืมแบบมันชนิดหนึ่งแบบคือเอามักมันมาคั่วน่ะเนาะ
อืม
ว่าบ่ กินยังไงเนี่ย โอเคค่ะก็มาซีลมแฮงขนาดเลยเฮาก็สิมาซีมชิ้นต่อไปกันเนาะ
อ้อลม มีหลายชนิดแต่แต่ว่าบางอย่างเราก็บ่ได้เอาออกมาเนาะ
แม่นบางอย่างนี่ขนม
เบิ่งเดี๋ยวน้องบอมแกะให้
บางอย่างก็แซ่บ ข้างในเป็นยังไงอะ
อืมหอมเอาใหม่เนาะเอาใหม่เนาะเมื่อกี้นี่ลมแห้งๆหอมก็ตัวนี้น่ะ
เมื่อกี้ลมแหงโพดเนาะ อืมอุ้ยอันนี้คือสิแซ่บ
อันนี้แซ่บอันนี้น่ะ อืมแซ่บ
ใช่ป่ะ
อืม
อืมอันนี้หอมรสสตรอเบอรี่เนาะ
อืม อืม
เอ้ยรสสตรอเบอรี่เป็นเอาไปอ่านมันไม่ขนมอยู่
กลิ่นสตรอเบอรี่
ดอกบัว
ดอกบัว อ่านบ่ออกสิ <laughs> แซ่บขนมอันนี้นะ
<laughs> หอมก่อน ทุกอันแซ่บหมด อู้น่ารักดีลองใจกัน
ลมพัดตลอด
ติดใจที่ขนมอันนี้
อืม <laughs>
ยังขนมอันนี้ก็ยังไม่ชิมเป็นยังไงขนมอันนี้
ขนมอันนี้ขนมอันนั้นแซ่บขนมอันนี้นะ
เห็นแต่อีพ่อชิมจะเศร้าคุณ
แซ่บก็ขนมอันนี้นะ
ยังยังบ่ทันได้ชิม
ชิมแล้ว <laughs> ชิมกันดู
อืมยังอยากยังแล้ว
อืม
อืม
มันเป็นที่ขนม
แทบจะยังยัง จะคือมักแท้ๆทุกคนอืมยังอยู่มักขนมรสนี้
หอม กลิ่นหอม
แซ่บ
มักหมดน่ะมักหมด
คุณไหน คุณไหน
มักทุกอย่างเลย
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบใจไอ้แจ็คหลายๆเนาะที่ฝากเครื่องมาให้เฮาเนาะ
แม่น ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ
ขนมนี่ก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งคือน้องแฝดไปขีดยางกะบ่ได้กลับมาคือตอนจะช่วงกลับมาก็จะประมาณช่วงอ่า
สิบเอ็ดสิบสองโมงกลางคืน
แม่นประมาณสามโมงห้าห้าทุ่มว่ะ
บ่รู้
หนึ่งหนึ่งทุ่มเบิ่งได้ก็เนาะหนึ่งทุ่มแม่นเจ็ดโมงหกโมงว่าหนึ่งทุ่ม
บ่รู้แหล้วอันนี้ก็ได้
สิไปตัดออกอีกหนึ่งทุ่มหกโมงสองทุ่มเจ็ดโมงสามทุ่มแปดโมงสี่ทุ่มห้าอ่ะแปดเออเก้าสี่ทุ่มห้าทุ่มแม่นสิบโมงเจ็ดทุ่มประมาณ
อืม
อืมนั่นแหละกูอีกประมาณประมาณเจ็ดบ่มีฮอดเจ็ดทุ่มติบ่
มี
มีว่ะเออประมาณเจ็ดแปดทุ่มเนาะประมาณสามโมงหรือว่าสิบสองโมงเนาะ
เว้าซื่อๆว่ามีบ่
<laughs> เราก็บ่รู้เกี่ยวกับทุ่มไปเลยเนาะคันว่าถามเป็นชั่วโมงนี่รู้อยู่เนาะทุกคน
ประมาณตอนสอง
โอเค
สามโมงเรามาฮอดเรือนเพราะว่า
แม่นเราก็จะเอาขนมอันนี้จำพวกนี้ไปกินนำเพื่อหายอยากกินข้าว
เราไปขีด บรรเทาบรรเทาการหายหิวข้าวเพราะว่าเราขึ้นไปแล้วเราก็สิขีดให้มันมืดหั้นนะบ่อยากขึ้นไปหลายเทื่อเพราะมันเมื่อยส่วนยางของน้องแฝดอยู่เทิงภูมันเมื่อยก็เลยอุตส่าห์ขีดให้มันมืดซะค่ำจนส่ำใดก็อย่ามันขีดให้มันมืดแล้วก็เอาของกินนี่ขึ้นไปกินตอนหิวข้าวเนาะ
โอเคคลิปนี้เราก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะเพราะว่าได้ไปยายอ่าถุงขนมปันสุกให้กับพี่น้องหมดแล้วเนาะ
แม่นก็ก่อนอื่นก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อร่ำรวยร่ำรวยแม่น
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยใกล้จะฮอดปีใหม่แล้วเนาะใกล้จะฮอดอ่าเดือนใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคน
แม่น ปีใหม่เดือนใหม่
ปีใหม่เดือนใหม่เนาะก็ขอให้ทุกคนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเงินทองไหล
โอ๊ย
มาโอเคทุกคน
ลมแรงแรง
ตอนนี้อธิบายบ่ได้แล้วเนาะคือลมแรงขนาดลมเบิ่งต้นไม้เบิ่งต้นไม้ไหมลมบักแรงๆเลยนะโอเคคลิปเนี้ยก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะบ๊ายบาย
เบิ่งเบิ่งผมน้องอยู่เบิ่งผมน้องอยู่